ท่านพ่อ บิดาของเจ้าแต่งงานกับจักรพรรดิจันทราซึ่งอายุน้อยที่สุดและแข็งแกร่งที่สุด และในเวลานั้นการตัดสินใจครั้งนี้ทำลายสถานการณ์ที่เผ่าถูซานถูกกดขี่มานับพันปี แต่ในขณะเดียวกันก็ทำให้สถานการณ์ระหว่างเผ่าซูและเผ่าหูพังทลายลง เมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชังถูกฝังลงในเผ่า ในความเป็นจริงในฐานะจักรพรรดิจันทราแห่งขุนเขาและทะเลปัจจุบันและผู้อาวุโสจิ้งจอกเก้าหาง ตราบใดที่หวูเย่เต็มใจที่เลือกจิ้งจอกที่เหมาะสมจากสองเผ่าอย่างเผ่าซูและเผ่าหูเป็นองค์หญิง เรื่องนี้ก็จะสามารถปล่อยผ่านไปได้ แต่น่าเสียดายที่เขาไม่ต้องการ และจักรพรรดิจันทราใช้เวลาไม่นานในการตั้งท้องเจ้า ในคืนเดียวกันเขาก็ได้ร่วงหล่น ข้าจำได้ว่าท่านแม่เคยบอกว่าท่านพ่อมีพรสวรรค์มากที่สุดในบรรดาจิ้งจอกสวรรค์ และมีความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นเทพเจ้าที่เหนือกว่าเทพเจ้าจิ้งจอกสวรรค์คนก่อน ท่านยาย ท่านพ่อของข้าจะร่วงหล่นได้อย่างไร <sighs> ข้าเองก็อยากรู้เรื่องนั้นเช่นกัน จู่ๆโวเย่ก็หายตัวไป หลังจากนั้นไม่นาน สถานการณ์ในโลกขุนเขาและทะเลก็เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน และท้องฟ้าก็กลายเป็นเหมือนวันสิ้นโลก หลังจากนั้นไม่นาน เปลวไฟขนาดใหญ่พร้อมลมปราณของวูเย่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้า เมื่อเราพบเขาร่างของวูเย่ก็ได้ถูกเผาไปแล้ว เหลือเพียงเครื่องดนตรีพกพาที่ยังไม่ถูกเผา และป้ายจิ้งจอกสวรรค์ที่เป็นตัวแทนของจักรพรรดิไป ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาตามการคาดเดาของเรา วูเย่มีแนวโน้มที่รู้แจ้งอย่างกระทันหัน และเข้าสู่วิถีเต๋าและถูกขัดขวางโดยวิถีเต๋าสวรรค์ เมื่อเขาได้ทะลวงขั้นพลัง และน่าเสียดายที่เขาได้พ่ายแพ้ในการต่อสู้กับวิถีเต๋าสวรรค์ของโลกขุนเขาและทะเล เขาถูกฆ่า เนื่องจากมันเป็นสิ่งที่อันตรายที่จะทะลวงผ่านไปยังขอบเขตแห่งเต๋า และทำไมท่านแม่ถึงทำซ้ำแล้วทำเล่าในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา เดี๋ยวก่อน ท่านแม่ต้องคิด เจ้าเป็นคนฉลาด เจ้าเดาได้ถูกต้องแล้ว นี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้โสป่ายหลายคนถึงติดตามเราทุกครั้งที่เราล่าถอย ไม่เพียงแค่เสี่ยวถงต้องการทะลวงขอบเขตวิถีเต๋า และเข้าร่วมเผ่าจิ้งจอกเก้าหางอีกครั้งด้วยกำลัง นางยังต้องการใช้โอกาสก้าวหน้าเพื่อนำทางสู่สวรรค์ ปรากฏตัวขึ้นและฆ่ามันเพื่อล้างแค้นให้หวูเย่ ในตอนที่หวูเย่ยังมีชีวิตอยู่ เผ่าซูและเผ่าไหไม่กล้าก่อกบฏ แต่หลังจากการล่มสลายภายใต้การจัดการของเซียวถง และผู้โสอย่างพวกเขาสามารถทำให้สถานการณ์ที่สงบสุขพังทลายลงได้โดยการแพร่กระจายข่าว เจ้าไม่สามารถฝึกปรือได้ ต่อมาพวกเขาทั้งสองก็ได้แยกตัวออกจากเผ่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางอย่างเป็นทางการ ดังนั้นการแตกแยกของเผ่าจึงเป็นเพราะข้า ไม่หรอกเจ้าเด็กโง่เราไม่ตั้งใจจะหนีเจ้าเลยสักครั้งที่ข้าบอกเรื่องนี้กับเจ้าเพราะว่ามันถึงจุดที่ข้าต้องบอกเจ้าแล้วตามข่าวที่ส่งกลับไปยังกลุ่มจิ้งจอกเงาเผ่าซูและเผ่าหูได้สมคบคิดกับมนุษย์มานานแล้วการปิดล้อมเมืองหลวงครั้งก่อนซึ่งเกิดจากสายลับที่แทรกซึมเข้ามาและเปิดประตูเจียงหลิง ไม่เพียงแค่นั้นพวกเขายังประสบความสำเร็จในการดึงดูดเผ่าราชสีห์เผ่างูเผ่ามังกรเผ่าเสือและเผ่าอินทรีทั้ง5เผ่าที่เดิมสังกัดเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ของเราเพื่อขยายขอบเขตอิทธิพลของพวกเขา ข่าวที่เจ้าไม่สามารถฝึกปรือได้เสี่ยวถงได้เก็บซ่อนเรื่องนี้มานานแล้วเมื่อมนุษย์ที่อยู่เบื้องหลังนี้รู้พวกเขาก็ได้ยุยงให้เผ่าที่มีความแข็งแกร่งทั้ง7เผ่าร่วมมือกันโจมตีเมืองแม้ว่าเราจะมีผู้อาวุโสบางคนที่รับผิดชอบ อาจจะอยู่ได้ไม่นานไม่เป็นท่านยายเรายังมีท่านอาจารย์ ชิวเอ๋อผู้โสเฉินเย่เป็นเทพในระดับของเขาแค่ความคิดหนึ่งเขาก็สามารถทำลายล้างโลกนี้ในฐานะเทพแล้วผู้โสเฉินเย่ไม่สามารถทำอะไรได้ตามใจชอบเขาแก้ไขวิกฤตของอาณาจักรของเราก่อนหน้านี้ก็เพราะเขาเห็นแก่เจ้า สิ่งต่อไปพวกเราจะต้องแก้ไขมันด้วยตัวเอง แต่ถ้าท่านอาจารย์ไม่ลงมือท่านแม่ก็ได้กลับเป็นผู้เยาว์แล้วเรามีศัตรูมากมายจะมีผู้ใดกล้ามาช่วยเราไหมแน่นอนว่าย่อมมี สิ่งนี้คือสิ่งที่เราได้พูดคุยกับผู้โสเฉินเย่เมื่อครู่ ในสมัยโบราณเมื่อนานมาแล้วที่จอกสวรรค์ในเวลานั้นเป็นเพียงผู้ตนขอบเขตแดนศักดิ์สิทธิ์และยังไม่ได้กลายเป็นเทพในโลกขุนเขาและทะเลผู้ปกครองโดยเผ่าที่ทรงพลังที่สุดในสามเผ่าในเวลานั้นเผ่าทั้งสามนี้คือทองของเผ่าจิ้งจอกจิ้นถง เหล็กของสัตว์ร้ายที่กินเหล็กฉางกูและเงินที่เป็นตัวแทนของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางของเราสามเผ่าทองเงินและเหล็กร่วมกันรักษาเขตแดนภูเขาและทะเลให้มีความสุข ในอดีตเทพจิ้งจอกสวรรค์ของเรามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพวกเขามากและเป็นพันธมิตรที่ตายที่สืบทอดกันมาหลายปีแม้ว่าเทพจิ้งจอกสวรรค์ยังเด็กสาวจงนางสาบานว่าเป็นพี่น้องกับทั้งสองเผ่านี้ แม้ว่าเผ่าจิ้งจอกเผ่าจิ้นและเผ่าฉางกูจะถอยไปอยู่เบื้องหลังมาหลายปีแล้วแต่ถ้าพวกเขารู้ว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับหายนะครั้งใหญ่ข้าคิดว่าพวกเขาจะไม่ยืนดูพันธมิตรของตัวเองล่มสลายอย่างแน่นอนเยี่ยมไปเลยเช่นนั้นเราจะมัวอะไรอยู่ส่งคนไปหาพวกเขาสิเจ้าขา เผ่าจิ้นและเผ่าฉางกูอยู่ไกลออกไปทางใต้สุดการจะไปที่นั่นหมายความว่าเราต้องฝ่าวงล้อมของเผ่าซูและเผ่าหูและทั้งห้าเผ่า เมื่อผู้โสของเราหลายคนปรากฏตัวพวกเขาจะรู้ว่าเมืองหลวงมีความผิดปกติบางอย่าง นอกจากนี้ตามข้อมูลของเผ่าจิ้งจอกแล้วแท้จริงแล้วเผ่าซูกับเผ่าหูมีการติดต่อกับเผ่าจิ้นและเผ่าฉางกูแต่พวกเขาไม่เป็นที่รู้จักและจึงถูกขับไล่ออกไปคนที่อยู่ในสายตาพวกเขามีเพียงจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางเท่านั้น ข้าเข้าใจสิ่งที่ท่านยาและท่านน้าจะสื่อแล้ว ตอนนี้มีเพียงข้าเท่านั้นที่สามารถไปเผ่าจิ้นและเผ่าถูซานเพื่อร้องขอความช่วยเหลือได้ใช่ไหม แต่ร่างกายของข้า หากไม่ใช่เพราะว่าชีวิตและความตายนี้ ข้าจะไม่มีวันยินยอมให้ชิวเอ๋อออกไปรับความเสี่ยง แต่ตอนนี้เผ่าซูและเผ่าหูที่ก่อกบฏอาจจะลงมือโจมตีได้ทุกเมื่อ และพวกเราเหล่าผู้โสจะไปจากนี่ไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว ชิวเอ๋อข้าไม่เต็มใจที่ออกไปจากวังแต่ตอนนี้ เจ้าเป็นความหวังเดียวของเราที่สามารถทำลายสถานการณ์นี้ได้ ความหวังเพียงหนึ่งเดียว ท่านแม่ ข้าเข้าใจแล้ว ข้าคือจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางนี่เป็นความรับผิดชอบของข้า ให้ข้าไปเผาจิ้น และเผาฉางกูเอง ข้าจะไปขอความช่วยเหลือเพื่อเผาจิ้งจอกเก้าหางของเรา เอ๊ะ ทำไมข้าถึงรู้สึกแปลกๆ เป็นการตัดสินใจที่ดี ข้าเชื่อว่าบูเย่จะรู้สึกโล่งใจเช่นกันที่เห็นลูกสาวของตัวเองมีความกล้าหาญและความรับผิดชอบเช่นนี้ ตอนนี้เจ้าตัดสินใจแล้ว เราจะตามแผนที่ตกลงไว้ก่อนหน้านี้ เนื่องจากสถานการณ์เร่งด่วน ชิวเอ๋อเจ้าจะออกเดินทางในวันพรุ่งนี้ ผู้เสือเฉินเย่จะเข้ามาแทนที่เราในฐานะผู้พิทักษ์และเดินทางไปพร้อมกับเจ้า ท่านอาจารย์ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ไม่ใช่หรือ ข้าจะร่วมเดินทางไปกับเจ้าในครั้งนี้ แต่ข้าไม่รับประกันความปลอดภัยของเจ้าเท่านั้น ส่วนที่เหลือเจ้าต้องจัดการด้วยตัวเจ้าเอง และข้าจะไม่แทรกแซงนอกจากนี้ เมื่อเจ้ากลับมาจากการเดินทาง เจ้าจะทวงพลังเข้าสู่ขอบเขตสารมนุษย์ ซึ่งเป็นภารกิจที่สองที่ข้ามอบหมายให้แก่เจ้า นี่เป็นป้ายจิ้งจอกสวรรค์ที่เป็นตัวแทนของจิ้งจอกสวรรค์เก้าหางของเรา นี่คือแหวนอาคมที่บิดาของเจ้าทิ้งเอาไว้ นี่คือพัดอาคมที่จือหยวนที่เทพจิ้งจอกสวรรค์เคยใช้ เนื่องจากเป็นภารกิจที่สำคัญ นางจึงต้องมีชื่อเรียกการเดินทาง นี่เป็นครั้งแรกที่ชิวเอ๋อออกเดินทางไกล ดังนั้นนางจึงต้องมีชื่อเรียกจริงๆ ผู้เสอเฉินเย่ท่านคิดอย่างไร เนื่องจากชิงชิวคืออนาคตของจิ้งจอกสวรรค์ในอนาคต การเดินทางครั้งนี้จึงมีชื่อเรียกว่า การเดินทางของจักรพรรดิไปแห่งภูเขาและทะเล เป็นชื่อที่ดี เอาตามที่ผู้โสเฉินเย่คิดแล้วกัน จักรพรรดิไปแห่งท้องทะเลเป็นชื่อที่ดีเลย ข้ามักรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆ ไม่คิดเลยว่านายท่านเลือกที่จะร่วมมือกับครอบครัวของเสี่ยวชิงชิว ความตั้งใจของเผ่าจิ้งจอกสวรรค์และข้าคือการให้ชิวชิวเติบโตอย่างรวดเร็ว ตราบใดที่เราสามารถระเบิดลูกไปได้อย่างรวดเร็ว การร่วมมือก็ไม่ใช่ปัญหา ด้วยวิธีนี้นายท่านไม่จำเป็นต้องสร้างสถานการณ์ให้เสี่ยวชิงชิวด้วยการฝึกปรือ พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางแล้ว ทำไมเจ้ายังไม่พักผ่อนอีก เจ้ามาทำอะไรที่ห้องของข้า เสี่ยวชิงชิวแม้แต่ห้องนายท่านนางก็ยังขุดหลุมไว้ด้วย ช่างซุกซนจริงๆ ท่านอาจารย์